วันนี้น้องใบปอก็ไปทัศนศึกษานะคะที่ The Legend พัทยานะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอน้องใบปอกลับมาที่รถกันนะคะ นี่เด็กๆ ขอสัญญาณ <laughs> น้องใบปอกำลังกลับมาขึ้นรถนะคะ กำลังมาขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเรามารอสัมภาษณ์น้องใบปอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกค่ะ
นี่ไปทัศนศึกษานะคะที่ The Legend พัทยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝนตกไหมคะ
ตกปล่อยๆค่ะ
ตกไปปล่อยๆแล้วพวกหนูได้ทำกิจกรรมไหมคะ
ทำค่ะ
ทำแบบ
เป็นไป
ในอาคารใช่ไหมคะ
เป็นไปสถานที่ต่าง
อ๋อ ได้ไปสถานที่ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ แม่ก็กลัวว่าพวกหนูจะแบบเจอฝนเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกหนักมากใช่ไหม กลัวว่าพวกหนูจะแบบไปทัศนศึกษาแล้วเจอฝนแบบมันจะไม่สนุกงี้ลูก สรุปว่าสนุกใช่ไหมคะ นี่รถบัสกำลังกลับกันนะคะ นี่ <laughs> ได้อะไรมากินคะ
มันเจียวค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างที่ ทัศนศึกษาได้กินข้าวเที่ยงกับอะไรคะ
ก็ กินกับข้าวเหนียวไก่ทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอด แล้ว หนูได้ซื้ออะไรไหมคะ
ซื้อน้ำค่ะ
ซื้อน้ำแล้วพวกของฝากหรืออะไรที่มันเป็นของ
ไม่ได้ซื้อ
gift shop อ๋อไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วสถานที่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันจะมีกิจกรรมดำนา เข้าบ้านแม่หมอที่เป็นบ้านผีสิง แล้วก็นั่งรถไฟดูชมวิวค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าดำนาหนูไม่ได้ลงไปดำ
<laughs> มีนักเรียนคนอื่นได้ลงไปดำไหม
มีค่ะ
แต่หนูไม่ได้ลงไปดำนาใช่ไหม หนูได้ทำกิจกรรมอย่างอื่น หนูก็ดูกิจกรรมอย่างอื่นไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่าสนุกใช่ไหมคะ
สนุก
ชอบ <laughs> แล้วบนรถบัส พี่คนขับรถเปิดเพลงสนุกสนุกให้เต้นกันเปล่า
ไม่ใช่เพลงสนุกเป็นเพลงสากลธรรมดาค่ะ
อ๋อ โอเค นี่นะคะก็กลับจากทัศนศึกษานะคะที่ The Legend พัทยานะคะ
ค่ะ
ค่ะ